แจ้งข่าวด่วน ผู้สูงอายุทั่วประเทศ ประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าไม่อยากพลาดดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ มีข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลได้ประกาศให้ความช่วยเหลือแล้ว โดยจะช่วยเหลือผู้สูงอายุในเรื่องใดบ้าง ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ พม.เดินหน้าช่วยเหลือผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กู้ยืมเงินทุนรายบุคคลรายกลุ่ม ประกอบอาชีพปลอดดอกเบี้ย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ ผ่านกองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุ รายบุคคลวงเงินไม่เกินคนละ สามหมื่น บาท รายกลุ่มวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ผู้ร่วมกู้ไม่น้อยกว่า ห้า คน ชำระคืนเป็นรายงวดภายใน สาม ปี โดยไม่มีดอกเบี้ย เพื่อให้ผู้สูงอายุได้นำเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยดังกล่าว มาเป็นเงินทุนหรือเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจ รวมถึงหมุนเวียนสภาพคล่องการใช้จ่ายให้กับผู้สูงอายุ ทดแทนการเป็นหนี้นอกระบบ คุณสมบัติของผู้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ มีดังนี้ หนึ่ง มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีความจำเป็นขอรับการสนับสนุนเงินกู้ยืมประกอบอาชีพ สอง มีความสามารถในการประกอบอาชีพ สาม มีสภาพร่างกายแข็งแรงประกอบอาชีพได้ สี่ มีคุณสมบัติของผู้ค้ำประกัน มีอายุไม่เกิน ห้าสิบเก้า ปีบริบูรณ์ เป็นผู้มีรายได้หรือเงินเดือนประจำ มีภูมิลำเนาตามทะเบียนราษฎร์อยู่จังหวัดเดียวกันกับผู้กู้ยืม ไม่อยู่ระหว่างเป็นผู้กู้ยืม ไม่อยู่ระหว่างเป็นผู้ค้ำประกันให้กับบุคคลอื่นที่ขอกู้ยืม เอกสารประกอบการกู้เงิน บัตรประจำตัวประชาชน ผู้กู้และผู้ค้ำ ทะเบียนบ้าน ผู้กู้และผู้ค้ำ หนังสือรับรองเงินเดือนผู้ค้ำประกัน ใบสำคัญการสมรส หรือใบสำคัญการหย่า ถ้ามี ใบมรณบัตรกรณีคู่สมรสเสียชีวิต ถ้ามี ใบเปลี่ยนชื่อสกุล ถ้ามี กรณีผู้ยื่นคำร้องมีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ควรมีใบรับรองแพทย์และรูปถ่ายเต็มตัวขณะประกอบอาชีพ สามารถกู้ยืมเงินผ่านเว็บไซต์กองทุนผู้สูงอายุ หรือสอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุ กรุงเทพมหานคร หรือต่างจังหวัดที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัด ผู้สูงอายุท่านใดสนใจกู้ยืมเงินไปประกอบอาชีพ ก็สามารถติดต่อสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ